อุ้ยสี่จูมสวยๆอ๋อสัญญาณความหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ใกล้กว่าเมื่อวานอยู่ สวัสดียามเช้าๆครับ ก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ FC พี่น้องชาวไทยในต่างแดน วันนี้ก็พ้อกับคนส่องป่าในรูปแบบเดินเดี่ยวอีกคือเก่าล่ะพี่น้องในเสาร์ของวันที่14กรกฎาคมปี 2568 ไม้ที่มากับไม้เดิมล่ะพี่น้องป่าบ้านหนองเม็ก แต่ก็สิหาไปทุกโซนล่ะพี่น้อง ก็สิบอกโซนแน่นอนบ่ได้พี่น้องถ้าไม้นี่บ่มีก็ไปไม้อื่นเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยล่ะพี่น้อง อ่ะไปลุ้นนำกันพี่น้องเช้านี่สิได้สิหมานส่ำใด มาเดินทางแต่เช้าแน่พี่น้องมื้อนี้เมื่อวานนี่เขาป่าสายก็เลยบ่หมานปานใด อ่ะลุ้นนำกันพี่น้องเช้านี่ว่าสิได้สิหมานส่ำใด ไปร่วมเดินทางนำกันพี่น้องเดินทางเข้าสู่ไม้แต่เช้าแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเมื่อวานมาสาย บ่หมานปานใดพี่น้องเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็เลยเดินทางแต่เช้าแน่ ฮะช็อตแรกแหกหมานพี่น้อง ขึ้นสู่ไม้เจอระโงกบาน ระโงกบานหนึ่งกับอีกสองจูม บานก็สิเอาเด้อพี่น้องรอบนี้ เพราะว่าสิเอาไป ใส่ตามโคนยางนา ถ้าช่วงต้นฤดูกาลผมบ่ค่อยเอาปานใดพี่น้องเห็ดระโงกบาน นี่ยานเพิ่นเบิดฤดูกาลยานบ่มีใส่ตามโคนยางนาพี่น้อง เอาไว้ก่อนพี่น้องช็อตแรกแหกหมานเช้านี่ พอเมื่อวานที่เป็นจูมอยู่ อย่างไฟตำปนกระแสบคือกันละพี่น้องระโงกบาน นะพอพี่พอน้องเดินเดียวคือเก่าพี่น้องเช้านี่ ตามยายเกตมา ก็ไข่อยู่พี่น้อง <coughs> ย้ายเพิ่นออกจากโรงพยาบาลนะ คาดว่าบ่ กี่มื้อก็คือสิได้กลับมาแล้วล่ะยายเกตก็ได้ สายทานการเวลาพี่น้องแวบๆกสิกลางเดือนกรกฎาคมแล้ว ไข่แต่ย่ามบานนี่ล่ะพี่น้องแน่เม็นไก่แน่พุ่น เอาบานก็เอาก่อนพี่น้อง กลางฤดูกาลนะเอาพ่อได้ไปใส่ย่างหน้าน้ำ หาลามายันเพิ่นบ่มีพี่น้องละโงกนี่ อีกจักหน่อยก็สิเป็นจำพวกเห็ดผึ้งรวมเห็ดนาแหล่พวกนี้ล่ะ อยู่นี่สองจุ่มกับบานหนึ่ง เพิ่นเกิดหมู่บ่ใหญ่พี่น้องเห็ดรอบนี้ แต่ปกติของทุกปี สิไปบูมอีกช่วงกับพุ่นละพี่น้องเดือนในสิงหา ดอกบานก็เอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ส่วนตัวนี้บ่เอา ปล่อยเพิ่นเป็นเสือ ละโงกเหลืองละโงกสมอีกจุ่มหนึ่ง ว่าแต่เจ้าเกตเฮ็ดดอกเดียวเพราะยายเหลี่ยมกับดอกเดียวคือกันเด้อพี่น้องบัดนี้ นะตัวนี้ขาไล่ดอกหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้เป็นตาเฮ็ดปวกเกิดแฮงเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนอีกแล้ว บาน เมื่อวานก็มาพี่น้องถ้ายายเกดอยู่นำเพิ่นสิเห็นอยู่นี่ ถ้าบานยังสิเห็นเร็วอยู่พี่น้องคุณ ว่านเพิ่นเป็นจูม แล้วก็อยู่ใต้ใบตองนำผมก็เลยแนมบ่ค่อยเห็นปานใด ฮะพ่อใหญ่เหลี่ยมมันแต่ดอกบานแท้เด้พี่น้องเอ้ยบานนี่ เอาก็สิเอาแต่ดอกมันเด้อพี่น้องขาเพิ่นบ่เอาดอก เอาดอกเพิ่นพอได้ไปใส่ ไอ้เหงาย่างเหงาย่างหน้าพี่น้อง อีกสองดอก เฮ็ดเพิ่นเกิดเมื่อวานนี่เพิ่นอยู่ใต้ใบตองก็เลยบ่เห็น ดีคือกันได้บานอีกบานหนึ่ง เอาได้เสือไปใส่ต้นยางหน้าหลายแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ส่วนจูมมันกำลังได้สองสามจูม ตัวนี้เป็นเห็ดกอดอกหนึ่ง ดอกนี้เหลือเครื่องเดียวพี่น้องเอ้ยมันแทะ ฮะ มันเป็นเสือซะ พอแต่ดอกบานแต่เนาะ ตัวนี้ย่างไฟตำปนได้อยู่พี่น้อง ตัวนี้เป็นผึ่งดำ เพิ่นอยู่หมองได้เป็นดงเพิ่นบ่ดำเด้อพี่น้องเพิ่นออกสีเทา โอ้ยดอกยางงาม อิหยังแทะคอเพิ่น ตัวนี้ผึ่งขาลาย บานแหย่มพี่น้อง บานแหย่มบานงะ ตัวนี้เป็นเห็ดหลังซ้ำพี่น้อง ปีกายนี่ไม้นี่เกิดหลายเถอะเด้อพี่น้องเห็ดตัวนี้ เป็นเห็ดดินร่วม แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่หลาย ปาดพี่น้องเบิ่งเนี่ย อยู่ใต้อุ้มไม้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เอ้ยเกิดเป็นจุ่มเลยพุ่น พุ่นผึ่งขาลายพี่น้อง อยู่เป็นจุ่มเป็นกลุ่มเลยบาดนี้ตาสะอ่อนแน่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ มีเห็ดตัวนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นเกิดดีกว่าหมู่ เอาเก็บก่อนพี่น้องบาดนี้เฮ้ยสวยงามแฮง เกิดดีอีหลีพี่น้องเห็ดเผิงขาลายนี่ ก็เกิดดีเป็นบางไม้เด้อล่ะพี่น้องบางไม้ที่เพิ่นเคยเกิดผมตามผมรอเบิ่งกับบ่มี มีก็มีห่างๆ แต่ว่าไม้นี่เกิดดีกว่าหมู่พูด นะก็สิเป็นบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสยามเช้าๆจังสี่สองมื้อแล้วเด้อพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่ช่วงบ่ายๆเพิ่นก็ มืดครึ้มมาย่อยบ่แห้งดอกพี่น้องเมื่อวานนี่ ลักษณะเป็นตาเฮ็ดปวกเกิดพี่น้อง กะลุ้นน้ำกันอีกมื้อสองมื้อพี่น้อง ตัวนี้จุ่มงามๆ เสียงรถเขาเจ้าแลน อีกจุ่มหนึ่ง สะออนแต่จุ่มเป็นงามพี่น้องเฮ็ดขาลายนี่ นะตัวนี้เป็นเฮ็ดผงพอกพี่น้อง เอาสองจุ่มงามๆ อุ้ยเบิ่งในจุ่มเพิ่นพี่น้องพูด อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง ไข่แต่เฮ็ดผงขาลายนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นเกิดเรื่อยๆ ส่วนละโงกเพิ่นก็เกิดอยู่พี่น้องเพิ่นเกิดบ่หลายซ้ำนั่นล่ะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง มันเป็นน้ำปีพี่น้องเป็นน้ำสภาพอากาศ ถ้าเป็นทุกปีนานี่ก็สิเป็นพวก เฮ็ดนาแหล่เฮ็ดดินร่วมเด้อพี่น้องหลาย แต่ว่าปีนี้นาแหล่เพิ่นก็บ่ทันหลาย เอ้าตัวนี้เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกหยังเนาะพี่น้องนี่มันคืองามแท้ อุ้ยขาเหลิกแฮง พาด อุ้ยขาเพิ่น ดอกงามแม่งพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง แนมไปไกลๆพี่น้องคุณเห็นแต่หัวโผล่ใบตองขาวๆสอง คาดว่าเป็นละโงกขาวพี่น้องสองจูม แม่นอีหลีคุณ เอาแม่นอีหลี สองจูมสวยๆโอ้น่าสิเป็นหมู่ใหญ่ๆแน่ ลุ้นนำกันเรื่อยๆพี่น้องความหมานสิหลากหลายบันไดมื้อนี้ สิไข่กว่าเมื่อวานอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเดินทางแต่เช้าแน่มื้อนี้ ว่าเพิ่นสิบูมเพิ่นบ่บูมปานใดพี่น้องละโงกนี่ก็เกิดอยู่หากเกิดหมู่บ่ใหญ่ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่ หมู่ใหญ่เพิ่นสิเกิดรอยายเกดมาเพิ่นบ่จักพี่น้อง ยายเกดก็ ประมาณ21นี่ล่ะพี่น้องสิได้กลับบ้าน เจอกันอีกแล้วกับดอกบาน สงสัยสายพันธุ์ธรรมชาติเพิ่นอยากไปอยู่สวนคนส่องป่าพี่น้อง ก็เลยพ้อแต่ดอกบานมานี่ ก็สิเอาแต่ดอกเพิ่นละพี่น้องขาเพิ่น บ่เอาดอก เอาแนมไปเห็นแบบๆคาดว่าเป็นละโงกเหลืองพี่น้องนี่ แม่นอีหลีสามจุ่ม สามจุ่มสวยๆเลยพุ่น เอาสามจุ่มงามๆเลยพี่น้องสิ ย่ำพอจุ่มพอทีละสองสามจุ่ม บัดบานนั่นพอหลายหลาย เหตุที่พ่อบานดีนี่มันหยังดอกพี่น้องดอกบานเพิ่นแนมเห็นไกล ถ้าเป็นดอกตูมจังซี่ต้องเข้าไปไกลๆค่อยเห็น บางเทื่อก็อยู่ใต้ใบตอง ขาลายอีกดอกหนึง เอาพี่น้องเขามาโซนนี่สิหมานละโงกเด้อพี่น้องนั่นเห็นแต่เหลี่ยมเพิ่นเหลืองๆข้าง เงาไม้น้อยพี่น้องนั่น นั่นนั่นเอาเขาท่าพี่น้องมาแล้วบาดนี้ คืองามแต่มีจักจูมป้าสี ป้าสีจุ่มสวยๆพี่น้อง เอาสามสี่จุ่มกับบตีดอกพี่น้องคันงามปานนี้ พอเรื่อยๆก็สิได้หลายเองล่ะอุ้ยสี่จุ่มสวยๆอ๋อสัญญาณความหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ใกล้กว่าเมื่อวานอยู่ หากไม่เพิ่นหลาย ตัวนี้เผิ้งขาลาย ถือว่าเข้าท่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ พ้อเทิงละโงกเทิงเผิ้งขาลาย พ้อเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง พี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มมักงาม ที่ตองเนิ่นๆ คือเด้อพี่น้องนี่ ต้องมีเห็ดอยู่ใต้นั่นแม่นอีหลี อุ้ย จุ่ม มึงเนี่ยเป็นตาฮักแฮง พี่น้องนี่เผิ้งขาลายจุ่มหนึ่ง แต่ว่าแนมไปพุ้นพี่น้องพุ้น คาดว่าสิเป็นจุ่มเห็ดละโงกขาวพี่น้องนั่น เอาแม่นอยู่พี่น้อง ละโงกขาว ความหมานแต่ละมื้อบ่คือกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าเข้าท่าอยู่ ย่างพ้อย่างพ้ออยู่เห็ด ไปเบิ่งละโงกจุ่มนั่นพี่น้องบาดนี้ เพิ่นอยู่ใต้ขอนไม้ ยายเกดและเก็บเห็ดดีแฮงพี่น้อง แต่ก่อนบ่ทันได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องรับชมนั่น ผมสิเป็นคนพานำทางซื่อๆ ส่วนมากเพิ่นสิเป็นคนเก็บ พู้น ปื้ย เอา หมานอยู่พี่น้อง ตัวนี้หน้าแลม่วงพี่น้อง เผิ้งขาลายอีกจุ่มหนึ่ง ตัวนี้เผิ้งขมิ้นพี่น้อง ปื้อ จุ่มมาเป็นตาฮักแท้ ตุปุอยู่พุ้น ตัวนี้เห็ดหลังซ้ำ แกงแซ่บแกงหวานคือกันเด้อพี่น้อง เพิ่นสิอยู่ในตระกูลเห็ดกอนี่ล่ะ ตัวนี้คาดว่าเป็นไข่ละโงกขาวพี่น้อง แม่นอีหลี คือมีไข่เดียว ป๊าด พี่น้องพุ้น อยู่กลางเดิ่นพุ้น เป็นเผิ้งขาลาย เทิงจุ่มเทิงบาน จุ่มงามๆ เลยพี่น้องพี่ ตัวนั้นกำลังบานแย้มบานงะ ความหมานแต่ละมื้อเดายากคือว่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิไคกว่าเมื่อวานพี่น้อง พ้อเรื่อยหมานเรื่อยอยู่ ตัวนี้บานแย้ม อุ้ย พุ่นพี่น้องอีกจุ่มหนึ่งแนมหลอดอุ้มไปพุ่น จุคูอยู่ เอ้ยจุ่มยางงาม นี่พี่น้องตาสะอ่อนแห่งจุ่มเพิ่นพุ่น ตัวนี้บานงะบานแย้มบาดสวยเลยพี่น้องพุ่น เอา ดอกหนึ่งจุ่มหนึ่งพี่น้องอู้ยลองอ๋อสอง พี่อีกจุ่มหนึ่ง ปาดจุ่มนี่ นี่ ละโงกอำเภอบุญทลิกพี่น้อง จุ่มใหญ่ขนาดพี่ ปาดแต่ละจุ่มเอาหน่อยใหญ่บ่ตีพี่น้อง ขอว่าจะได้เก็บ กลางฤดูก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดละโงก อ่ะก็รอลุ้นน้ำกันเรื่อยๆจนหอดถ่ายคลิปเด้อพี่น้องมานี่ เดินทางคนเดียวกะอาจสิเงียบๆแน่พี่น้องตัวนี้เผิงดำพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ ได้อยู่ได้อยู่แกงได้อยู่พี่น้องนะ ใต้ท้องยังดีอยู่ อีกดอกหนึง ดอกนี้บานแย้มบานงะ ดอกนี้ได้บ่ แกงได้อยู่ บางทีละพี่น้องมองเพิ่นอยู่ จำได้ว่าเพิ่นเคยเกิดเด้อก็เลย ยืนเพ่งเบิ่งคอยเห็น เป็นละโงกขาว เอาทีละจูมสองจูม ก็ยังไข่กว่าเมื่อวานอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี่แทบบ่เจอเลยเด้อพี่น้องละโงกเจออยู่หมู่เดียว อ่ะมื้อนี้พอเหลืออยู่พี่น้องนะ ปาดเพิ่งขาลายจูมนี่ มันคือคักคือแหน่แท้พี่น้องจูมเพิ่น มึงแน่ผู้ โอ้ปุ้ยฮะ โหดแห้งพี่น้องจูม ดอกงามๆอย่างสีคือหนอดใจเกตเด้พี่น้องเพิ่นพอนี่หัวอารมณ์ดีแท้ได้นี่ เพิ่นมักขนาดกันพอเฮ็ดดอกงามจังซี่ อ่ะตัวนี้บานงะ บานงะสวยๆเลยพี่น้องพูน นะความใดความมันเสานี่บ่อลังการแต่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เด้อพี่น้องมันเติบอยู่มื้อนี้ นะบานแย้มเพิ่งขาลาย ทางนั้นขาวๆอาจจะเป็นเพิงขาวพี่น้องแมนอีหลีพี่น้องเพิงขาว จุ่มงามๆ ฮะระโงกเหลืองจุ่มหนึ่ง เพิ่นก็เกิดหลายอยู่ดอกพี่น้องนี่ข้างหน้ามองเขาเจ้าเอา ตอนนี้เปิงขาลาย เป็นพระเอกตลอดกาลเด้อพี่น้องเปิงขาลายอีกดอกนึง ดงนี้เป็นตามีเห็ดแห่งพี่น้อง บางดงบางดอนกับบ่เคยเขาจักเทือเด้อพี่น้องป่าแถบนี้เพิ่นสิกว้าง ดงนี้บ่เคยเขาจักเทือ ตัวนี้เพิงติ้ว แกงแสบคือกันพี่น้อง โอ้ยคนส่องป่านี่มักเอาสันมีดปาดขาเห็ดจังว่ามันบ่ค่อยขาด อีกจุ่มนึงงามๆเพิ่นสิหลากหลายเด้อพี่น้องจำพวกเห็ดเผิงร่วมทั่วไปป่าแถบนี้ นี่ต้นนี้เพิงติ้วพี่น้อง เนี่ยให้ FC พี่น้องเบิ่งลักษณะเพิ่นนี่สีสันเพิ่น ไต่ทองก็ประมาณนี้ แกงได้คือกันพี่น้องหวานคือกัน อีกดอกนึง บนเขาเพิ่นสิเกิดหลาย โพนนี่เพิ่นเกิดดีแห้งเพิงติ้วนี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง ลักษณะเพิ่น ไต่ทอง หลังเพิ่นสีเดียวกันพี่น้อง แกงแสบแกงหวาน สองไข่สวยๆพี่น้อง ซ้ายมาเพิ่นเริ่มโผล่บ่เหรอ แน่นี่ ก็ถือว่าพออยู่เด้อพี่น้องพอกว่าเมื่อวานอยู่ เมื่อวานพอโมเดียว เอาสองจุ่ม ตัวนี้อีกจุ่มนึง หมูบ่ใหญ่ก็บ่ตีดอกพี่น้องเพิ่นได้เก็บเรื่อยอยู่มื้อนี้ เฮ็ดเผิงก็ถือว่าพอดีอยู่ละโงกก็พอเรื่อยพี่น้องมื้อนี้ นี่อีกจุ่มนึง อ่ะเพิ่นเอิ้นจุ่มคือกันเด้อพี่น้องนี่ ฮะตัวนี้เป็นเห็ดกอพี่น้อง บ่แม่นเห็ดกอ มันอยู่ตามห่มกอเป็นเห็ดแดงหนาพูนปุ้ย แดงหนาพี่น้องตัวนี้ เอาออกจากเห็ดแดงหนามาเจอเอาเห็ดละโงกอีกจุ่มหนึ่ง รวมๆแล้วก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าสิพ้อตลอด ละโงกเพิ่นก็บ่หลายแต่ว่าก็พ้อเรื่อยๆ รวมๆกันแล้วก็ถือว่าหมานพี่น้องมื้อนี้ อีกจุ่มหนึ่งพี่น้องเบิ่งทีละ พ้อเรื่อยๆเด้อพี่น้องละโงกเหลืองเอามื้อนี้เห็นเพิ่นขึ้นกว่าทุกมื้ออยู่ ตามที่คาดการไว้ล่ะพี่น้องเห็ดเพิ่นที่เป็นพุบโพ เมื่อก่อนผมได้ไข่แล้วก็หายไป มื้อนี้เริ่มพ้อพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้เห็ดกอหรือว่า เห็ดแดงหนาล่ะพี่น้อง เห็ดกอ ปื้อจูมงามแฮงพี่น้องเห็ดกอตัวนี้ บ่แม่นเห็ดแดงนะบ่แม่นเห็ดหลังซ้ำเป็นเห็ดกอ สีงามแฮงพุ่น พี่ทั้งพี่กับแม่นกระตากระเต็มแล้วพี่น้องบานี่ใส่ใสละบานี่ จนได้ใส่ถุงแล้วเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้เห็ดดินร่วมทั่วไปจนได้ใส่ถุง ตัวนี้ก็สิได้เก็บใส่ถุงอีกแล้วพี่น้องเอาลุยบานี่ป๊าดสุดยอดความหมานใส่ถุงพี่น้องบานี่ เอา บานก็เอาละพี่น้องให้บอกมาพ้อกันตอนบาน โอ้ยสะออนดีพี่น้องมือที่หมาน เดินทางถือไอ้เลิกถือยามบ่จักพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยคือนอดได้เกียรติได้บานนี่ โอ้ย เอาใส่ถุงไปใส่สวนยางหน้าพี่น้องตัวบานนี่ เพราะว่าหลามาย่านเพิ่นบ่มี ถ้าช่วงต้นปีนั่นผมสิบ่เก็บเด้อพี่น้องดอกบานสิไว้ให้เพิ่นขยายสปอร์ อ่ะตัวนี้ไปใส่สวนยางหน้าก่อน ส่วนขานี่ไปแกงกินก็ได้ สะออนเด้บาดนี่ ตามที่ผมเว้าไว้เลยพี่น้อง ว่าเมื่อวานนี่บ่พ้อเห็ดเมื่อวานเห็ดลบๆมื้อนี้เห็ดสิโพ บ่ผิดขาดพี่น้อง มันจนบ่มีกระตาใส่ เอาอีก จุ่มหนึ่ง จุ่มตะเอตะหัก นี่บานหนึ่ง เฮ้ยเด็ด เด็ดพี่น้อง สมควรแก่เวลาเสร็จได้เดินทางกลับเด้อพี่น้องมานี่มาเบิ่งผลงานยอดได้ยอดหมานอลังการสุดยอดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานนี่บ่ค่อยหมานปานใดเมื่อวานนี่เข้าไม้สายแห้งแต่ว่ามื้อนี้เขาฮอดไม้ตี 5เศษๆเกือบ6 โมงพี่น้อง แต่ก็เป็นน้ำมืออยู่ดอกพี่น้องเป็นน้ำมือเฮ็ดเพิ่นขึ้นอยู่เมื่อวานนี่ แทบบ่มีพี่น้องเห็ด ผมก็คิดอยู่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิโผล่ เห็ดปีนี้เพิ่นสิเป็นเห็ดพุบๆโผล่ๆ บ่ผิดคาดพี่น้อง จนบ่มีแนวใส่จนได้ใส่ถุงเด้อพี่น้อง ช็อตสุดท้ายมาตำเอาเห็ดระโงกขาว บานเต็มอยู่ ตาสะออนคักพี่น้อง มื้อนี้ผลงานการเดินทางยอดได้ยอดหมานล้นกะต่าพี่น้อง หลักๆ มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดระโงกเด้อพี่น้อง ระโงกนี่ได้ทีละหน่อยพี่น้อง ทีละสามดอกสี่ดอก ทีละยุ่ม แต่ว่าก็เก็บเรื่อยๆ เก็บบ่เซา เก็บบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้อง ย่างเรื่อย พ้อเรื่อย เก็บเรื่อย เอาไปเอามาก็หมานจนล้นกะต่าพี่น้อง ทั้งเห็ดผึ้งขาลาย ทั้งเห็ดระโงกเหลืองขาว ส่วนในถุงนี่ก็สิเป็นพวกเห็ดดินรวมทั่วไป แล้วก็เห็ดระโงกบานล่ะพี่น้อง ที่สุดท้ายผมมาตำเอา พู้น ก็สิเอาไปใส่สวนยางนาล่ะพี่น้อง ไปขยายพันธุ์อยู่สวนยางนา ขอแบ่งปันสายพันธุ์จากธรรมชาติไปไว้อยู่สวนพี่น้อง พออนาคตต่อไปก็พอได้มีสวนเห็ดไว้กินเองล่ะพี่น้อง เอา ยอดได้ยอดหมาน คนส่องป่าเดินเดี่ยวมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง ส่วนยายเกดกะปู๊ เห็นเห็ดจังสีขึ้นฮอดยายเกดพี่น้อง ยายเกดเบิ่งคลิปกะสิ โอ้ย ใจเป็นเต้นๆ อยู่ละพี่น้อง เพราะว่าผมเก็บเห็ด ผมสิเก็บบ่เร็วคือยายเกด แต่เรื่องใดเรื่องหมานนี่สุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ พี่น้อง สำหรับเช้านี้ไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ฝากความหมานกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม อ่ะ คอยรอลุ้นความหมานนำกันใหม่พี่น้อง ลุ้นนำกันว่ามื้ออื่นสิหมานคือมื้อนี้บ่ แต่มันก็เดายากพี่น้อง เห็ดปีนี้เพิ่นสิเป็นเห็ดพุบๆโผล่ๆ มื้อวานนี่พ้อ มื้อนี้อาจสิบ่พ้อ มื้อวานบ่พ้อ มื้อนี้พ้อพี่น้อง อ่ะ ล้นกะต่าเลยพี่น้อง เด็ดพี่น้องเช้านี้ หลังจากเอายอดได้ยอดหมานให้พี่น้องรับชม ก็สิแม่นเดินทางกลับล่ะพี่น้อง บาดนี้ คอยรอลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้อง ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าอีกเด้อพี่น้องมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ขอบคุณเอฟซีพี่น้องที่ร่วมเดินทางยาวๆ กับคนส่องป่าจนฮอดท้ายคลิป ส่วนยายเกดอีกบ่โดนดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็กลับมา ช่วงยายเกดบ่อยู่นี่ก็พ้อกับคนส่องป่านี่ล่ะพี่น้องไปเรื่อย บางมื้อก็หมานอลังการอยู่เด้อพี่น้อง คนส่องป่าก็ได้ ส่วนยายเกดคาดว่าประมาณวันที่ 20 21 พุ้นล่ะพี่น้อง สิได้เดินทางกลับมา ก็คอยรอลุ้นรอติดตามกับยายเกดพี่น้อง อ่ะ เช้านี้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่ อ่ะ หวัดดีครับ